ถัดไปมันจะเป็นกรณีศึกษานะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 กรณีนะครับ อันนี้ จะพูดในเชิง concept เป็นหลักแล้วกันนะครับ เรื่องการคำนวณอาจจะชี้ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ตัวกรณีแรกเนี่ย ผม เอาจริงๆคือผม ดูข้อมูลเขาไม่รู้เรื่องว่ะเดี๋ยวลองดูไปด้วยกันนะ เขาบอกว่าเนี่ยมีโรงงานนะครับ เขาจะปรับจำนวนการทำงานของเครื่องอัดอากาศให้เหมาะสมนะครับ ก็คือลดจังหวะ unload คือจังหวะที่เครื่องอัดอากาศมันเดินตัวเปล่า นะครับ ให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ซึ่งเขาก็ดูแล้วก็ปรับปรุงวิธีการ start stop เครื่องเนี่ย จนกระทั่งเขาได้เนี่ยประหยัดพลังงานได้ 28% นะครับ ในระบบเขามี ปั๊มมี Air Compressor อยู่ทั้งหมด 6 เครื่องนะครับ ตามนี้เลยนะ มี Air Compressor ทั้งหมด 6 เครื่องนะครับ วางอยู่ พวกนี้เนี่ยก็ดูดอากาศเข้าไปใช่ไหมดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยต่อขนานกันนะครับ แล้วก็ เอาลมเข้าไปที่ receiver tank นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานนะครับ จะเอาไปใช้ที่ไหนก็เอาไปนะครับ แล้วก็มี pressure เป็นตัวคุมใช่ไหมที่เราบอกว่ามี pressure ไอแบบระดับสูงระดับต่ำนะครับ เป็น pressure switch เนาะก็คอยคุมว่าถ้า pressure ตกแล้วก็สั่ง compressor เดินนะครับ ถ้า pressure ได้แล้วก็ไปสั่งตัดนะครับ ในระบบอ่ะจริง ๆ มันก็ จะสั่งแบบตัดต่อนะครับ คือ ตรงนี้มันมีลูกเล่นในการออกแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ เช่นเดิน 6 เครื่องพร้อมกันนะครับ แล้วก็ หรือว่าจะคอยแบบ เดินเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 คือถ้าโหลดน้อยเดินเครื่องที่ 1 โหลดมากขึ้นก็เดิน 1 2 โหลดมากขึ้นอีกก็เดิน 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีตัวแผงระบบควบคุมศูนย์กลางเนี่ยเป็นตัวคอยสั่งงานอะไรพวกนี้นะครับ ในนี้ ผมอ่านข้อมูลตรงพวกนี้ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่า โดยไอเดียของกรณีที่1อ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการเนี่ยแหละปรับปรุงเรื่อง ลำดับเรื่อง logic ในการ start stop ทั้ง 6 เครื่องเนี้ยนะเวลาโหลดมันแกว่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ความต้องการใช้งานแบบเปลี่ยนไปเนี่ย เขาจะเดินเครื่อง 6 เครื่องนี้ยังไงให้มันประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่บอกว่าต้องพยายามเลี้ยงไม่ให้ อะไรนะ ไม่ให้มันสตาร์ทพร้อมๆกันภายในช่วง 15 นาทีเดียวกันนะไม่งั้นมันจะกระชาก peak อะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่ในนั้นด้วย แล้วแถมยังมาดูเรื่องนี้อีกนะครับ เรื่องควบคุมแรงดันอากาศส่งจ่ายให้มัน ลดลงนะครับ ภาระของระบบ Air Compressor จะได้ลดลงนะครับ ซึ่งด้วยการที่เขาพิจารณาทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็เลยสรุปว่าเขาไปเช็คนี่ด้วยอีกนะเช็คเรื่องรั่วเช็คอะไรอีกนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องไปเช็ควันหยุดใช่ไหมเพราะว่ามันต้องไปแบบ เดินระบบเปล่าๆเลยอะแล้วก็ดูว่ามันมีรั่วไม่มีรั่วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขาทำหลายอย่างนะครับสำหรับกรณีนี้นะครับ ซึ่งเขาก็เลยประเมินว่ามันประหยัดได้เนี่ย 28% นะครับ พลังงานที่ใช้นะครับลดลงจากเท่านี้เหลือเท่านี้นะครับ130,000เหลือ 96,000นะครับ พอประเมินเป็นเงินเนี่ยดูสิ ประหยัดได้ทั้งปีละ 1.8 ล้านเนี่ยนะครับ <coughs> ซึ่ง เขาลงทุนไปแค่ 50,000 กว่าบาทเองนะครับเพราะฉะนั้นลงทุน 50,000 แต่ประหยัดได้ 1.8 ล้านเนี่ยดูดิแป๊บเดียวคืนทุนละนะครับ นึกออกไหมครับไม่ถึงครึ่งเดือนเลยอะคืนทุนละนะครับ โอเคไหม อันนี้คือกรณีศึกษาที่1นะครับ